ในข้อนี้มีบาลี ว่า กุหา ทัตทา ละปาสิงคี กุณลาจาสมาหิตา กุหาแปลว่า โกหกหรือหลอกลวง ทัตทา นี่คือตัวมานะตัวกระด้างกระด้างในมานะ คือตัวที่เรากำลังพูด ยกหูชูหางทัตทากระด้างตัวมานะ ละปา โม พอไปใช้คำไอ้ตัวกระโดกชาวบ้าน ว่าโม่มันเข้าใจกันง่ายคือว่าเป็นคนที่คุยอวดฟุ้งเฟ้อ จนเขาต้องให้สมัญญาว่าโม่ และสิงคี อวด ขี้ขี้โอ นั่นหมายถึงท่าทาง ที่อุณลา ยกตัว เหมือนเหมือนต้นอ้อ คงจะหมายอาการที่ต้นอ้อพอถูกลมพัดนั่นไปแล้วเดี๋ยวมันก็กระดกยกหัวขึ้นมาอีกอย่างนี้ก็ได้ อุณลาแปลว่ายกยกยกนี่ ยกหัวยกหัวยกหางนี่ ถึงแปลว่ายกตัวมันก็คือยกหัวยกหาง แล้วอัสมาหิตา มีจิตไม่ตั้งมั่น คือมีจิตไม่คงที่ ไม่ปกติ นาเตธัมเม วิรูหันติ ธัมมา สัมพุทธเทสิเตคนเหล่านี้จะไม่เจริญงอกงามในพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธะได้ทรงแสดงแล้ว แม้จะมีคำว่า คูหาโกหกหลอกลวงเข้ามา มันก็หมายหมายถึงไอ้ไอ้คนยกหูชูหางเองแหละ เพราะอาการยกหูชูหางมันโกหกมันไม่ได้มีมีจริงแล้วมันก็ยกขึ้นมาแสดงท่าขึ้นมา นั่นเองการโกหกก็อยู่ที่การยกหูชูหางขึ้นมา เพื่อให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าตัวมันดีมันเด่น นี่ถัดทามันแข็งกระด้างนี่ก็เป็นอาการของไอ้ยกหูชูหาง นี่ละปามันก็ฟุ้ง ด้วยวาจามันโม้ นี่จริงกีมันอวดด้วยท่าทาง อุณลา ยก ยกขึ้นยกขึ้นพ้น ก็คือยกหูชูหาง ณขณะนั้นจิตมันไม่มั่นคงคือไม่ปกติไม่สม่ำเสมอ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจะไม่เจริญงอกงามในพระธรรมในพระศาสนานี้ นั่นควรจะเห็นว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งเป็นความเลวทรามอย่างยิ่ง ทีนี้ข้อต่อไปมันมีว่า ละเอียดขึ้นไปจนถึงกับว่าจะไม่ก้าวพ้น จะไม่ไม่ก้าวล่วงสังสารวัฏได้ มีบาลีว่ามานุเปตาอยังปชามานะคันธา มานะวินิพพัทธา ทิฏฐิสุยารัมภกตา สังสารังนาติวัตติ ก็สัตว์นี้อยังปชา สัตว์นี้มานุเปตา เข้าถึงแล้วซึ่งมานะคือมีมานะ มานะคันถา มีมานะเป็น เครื่องผูก มีมานะผูกพันจิตใจ มานะ วินิพพัทธานี่ มีมานะเป็นเครื่องเย็บร้อยรัดรึงรัด ทิฏฐิสุพยารัมภกตา มี อารัมภะ ที่กระทำว่าผิดในทิฏฐิทั้งหลาย นี่พูดตามตัวบาลีฟังยากนะ พูดเป็น ไทยๆก็ว่า เข้าถึงมานะก็คือมันเป็นคนมีมานะเป็นอยู่ได้มานะ มานะคันถามานะมันจับตัวไว้ มาว่าความว่าคนนั้นมันตกอยู่ ภายใต้นิสัยแห่งความโอ้อวดยกหูชูหาง ในมานะวินิพพัทธา มันก็เย็บรึงรัด ไม่ใช่เพียงแต่ผูกไปเฉยๆมันเย็บรึงรัด เต็มไปหมดอะเหมือนกับเอาเอาเอาตาข่ายมา คลุม ที่มี อารัมภะอันกระทำผิดกระทำไว้ผิดในทิฏฐิทั้งหลายนั่นคือว่า เขาถือทิฏฐิผิด อารัมภะนั่นคือว่าการเข้าไปจับเข้าไปถือเอาเข้าไป เริ่มเรื่องเข้าไปอะไรก็ตาม เป็นสิ่งที่เขากระทำผิด ทำผิดในทิฏฐิทั้งหลายคือว่า ไม่มีความเห็นที่ถูกต้อง ทิฏฐิที่เป็นสัมมาทิฏฐิมีอยู่อย่างไรเขาไปทำมันกลับตรงกันข้าม ก็เรียกว่าเป็นคนมีมิจฉาทิฏฐินั่นเอง นี่ก็บอกในตัวแล้วว่าเมื่อมีมานะก็คือกำลังมี มิจฉาทิฏฐิ แม้แต่จะกำลังยกหูชูหางอยู่อย่างธรรมดาสามัญนี่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิจึงได้กระทำอย่างนั้น เนสังสารังนาติวัตติย่อมไม่เป็นไปล่วงซึ่งสังสาระ วัฏสงสารนี่ภาษาศีลธรรมธรรมดาหมายถึงเวียนว่ายตายเกิด แต่ภาษาปรมัตถ์ชั้นสูงก็อยู่ที่นี่ คือวนเวียนอยู่ที่ตรงนี้ มีกิเลสเป็นเหตุให้ทำผิดทำผิดแล้วก็มีบาปมีบาปแล้วก็มีกิเลสอีกก็เวียนกันอยู่ที่ตรงนี้ เป็นสังสารวัฏที่ใกล้ใกล้ใกล้นี่เอง ถึงจะเป็นสังสารวัฏไหนก็ตามใจคนที่ยกหูชูหางมันก็ไม่ ล่วงพ้นในสังสาระนี้ไปได้ ที่นี่มีมีอีกบทหนึ่งแสดงเลวความเลวของไอ้มานะนี่ว่าการบังคับตัวเองจะไม่มีแก่คนที่มีมานะ เราต้องการการบังคับตัวเองให้อยู่ในร่องในรอยความถูกต้อง ที่การบังคับตัวเองนั่นมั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 นมีไม่ได้สำหรับคนที่มีมานะมันดื้อมันกระด้าง คนอื่นจะมาช่วยบังคับก็ไม่ได้ตัวมันเองก็บังคับไม่ได้ อำนาจของมานะความถือตัวความยกหูชูหาง มันไม่ยอมลดลงมา คือไม่ยอมลดลงมาเป็นการบังคับตัวเอง บาลีมีว่านะ มานกามัสสะธัมโมอิทนัตถิ สำหรับคนที่รัก มานะนั้น ไม่มีการบังคับตัว ไม่มีธรรมะ ผู้นั้นมันรัก ฝ่ายมานะ ทิฏฐิ ยกหูชูหางมันรักที่ยกหูชูหางมากเกินไป มันเลยมีการบังคับตัวให้อยู่ในร่องในรอยไม่ได้ นี่เป็นลักษณะธรรมดาที่เราเห็นเห็นกันอยู่ เมื่อใครคนหนึ่งมันยกหูชูหางแล้วมันจะอยู่ในร่องรอยของการบังคับตัวได้อย่างไร ทีนี้เขาเป็นคนรัก บูชา การ บูชาการยกหูชูหาง ก็เลยไม่ต้องมีธรรมะคือการบังคับตัวเอง ที่พอไม่มีการบังคับตัวเองไอ้สิ่งต่างๆก็ล่มละลายตามกันเป็นแถว ทั้งหมดนี่เป็นตัวอย่างของ อาทีนวะ คือความเลวทราม ของในสิ่งที่เรียกว่ามานะนั้น